โอ้โห ปลาดุกตัวใหญ่นะดูแต่ละชิ้นนะ เจ๊อ๊อดใช้ปลาดุกตัวใหญ่
ก็กลางๆอ่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ช่องโดโด้พาเที่ยวฮะ สวัสดียามเช้าตีสองกว่าๆของเช้าวันเสาร์ ผมยืนอยู่ หน้าร้านเจ๊อ๊อดฮะ ตลาดวัดกลาง วัดจันทารามตลาดพลู วันนี้มาดูเมนูเจ๊อ๊อด อีกรอบหนึ่ง ตามที่ เอฟ ซี ร้องขอบอกเจ๊อ๊อดหายไปไหนอยากดูเจ๊อ๊อดอีก เจ๊อ๊อดไปเดินซื้อ วัตถุดิบ จะมาทำเมนู ให้เห็นบรรยากาศ ตลาด ตีสองกว่าๆเจ๊อ๊อดไปซื้อวัตถุดิบมาแล้ว <laughs>
ขอล้างก่อน
เจ๊อ๊อดสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> เอาอะไรก่อนเนี่ย
เอาผัดปลาดุกนะ
เอาผัดอะไรก่อนผัดปลาดุกก่อน นี่อันนี้ปลาดุกทอดมาเรียบร้อย
ใช่
ทอดเมื่อวาน
ใช่
ทอดเมื่อวานตอนกลางคืน
อืม
นี่ก็ยังนี่ก็ยังกลางคืนอยู่
ตอนเย็นนั่นแหละ <laughs> ตอนเย็น
เท่าไหร่ฮะปลาดุก
สิบห้าโลอ่ะ
ปลาดุกสิบห้าโล ทอดแล้วได้ประมาณนี้เลย
ใช่ เหลือไม่เยอะแล้วทอดแล้วก็หดนะหัวเราไม่ไม่ใช้หัวด้วยไง
ผัดอะไรนะเห็นเอาเอาพริกแกงมาเนี่ย ผัดอะไรนะ
ผัดพริกขิงใช่
พริกขิง พริกขิง นี่ เจ๊อ๊อดเขาก็เดินเขาก็เดินหาวัตถุดิบของเขา
แถวเนี้ยแหละแถวเนี้ยใกล้ๆ
รอบๆนี่แหละ
<laughs> อยู่ในตลาดใกล้ๆ
นี่ก็สั่งมานี่พริกพริกแกงมากน้อยแค่ไหนฮะเนี่ย
ประมาณขอชั่ง น่าจะเกือบโลมั้ง
โลโลกว่า
โลสองแน่
โลสอง
ใช่
ประกอบด้วยอะไรมั่งพริก
มีพริกแกงบอกที่ร้านเขาผัดพริกขิงเขาก็จะจัดให้นะเนี่ยอืม
เขาจัดให้อ่า
นะมีพริกพริกบดสดอ่ะ
พริกบดสดด้วยแล้วก็มีพริกแกง
แล้วก็ใช่ มีน้ำพริกเผามีอะไรเนี้ยใช่
พริกแกงแดงด้วยพริกเผาด้วย
เนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ย
สูตรผสมเบ็ดเสร็จ
ใช่
นี่
ผัดมาแล้วจะสวยพอดีแหละ
อืม เตรียมแล้วเตรียมกระทะแล้ว เหมือนเดิมฮะเราก็จะลายล้อมไปด้วยบรรดาผักดองต่างๆใครอยากได้ผักดองก็
<laughs>
มาซื้อร้านเจ๊อ๊อดนะอันอันนี้เป็นแบบซอย อันนี้เป็นแบบดองดองหวานเหรอ
สามรส
สามรส
เปรี้ยวเค็มหวานใช่
อันนี้ก็แบบพร้อมมาไปกงเปรี้ยวอย่างเดียวไปแกงไปอะไรนี่
เปรี้ยวอย่างเดียวเลย ใช่ ใช่ต้มจืดมะระอะไรแล้วก็ผัดไข่อะไรบ้าง
อ่านี่นะครับ
ผัดไข่ก็อร่อยนะ
ใช่ชอบ
ผัดไข่ต้อง
ก็ก็ก็วันหลังทำเมนูมั่งนี่ผัดไข่จะเอาของตัวเองผัด
ใช่ลูกค้าลูกค้าชอบเลยนะ
ผมอะชอบ แล้วก็
แต่มันแต่มันเสีย
ไชโป๊
ต้องต้องต้องซอย ต้องซอยสวยๆอ่ะล้างก่อนแล้วก็มาซอยอ่ะ
ไชโป๊ผัดไข่ ล้างกระทะให้เรียบร้อย ก่อนก่อนเปิดกล้องนี่เจ๊อ๊อดหุงข้าวเรียบร้อยนะฮะ หุงข้าวเรียบร้อยสองหม้อ พร้อมสองหม้อพร้อมที่จะบริการลูกค้าแล้ว นะ
ใช่เคยเคยดูไหม
<laughs> มีมารีวิวด้วย <laughs> ลูกค้าประจำครับ
อืมเขามาซื้อของทุกวันแหละเขามาซื้อมาตลาดมาจ่ายตลาด
ส่วนมาก
เขาก็ไปขายขาย
เว ส่วนมากเวลานี้คือพ่อค้าแม่ค้า
ใช่ ซื้อไปขายที่อื่นอย่างเงี้ย
น้ำมันลงแล้วก็ประหยัดเวลาไปหน่อยตอนที่ทอดปลาไว้เรียบร้อย
โอ้โหไม่งั้นเป็น
กรอบ
ทอดปลาเฉพาะทอดปลานี่สงสัยเป็นชั่วโมงนะ
ก็ทอดอยู่ตรงเนี้ยเนาะ
ตรงเนี้ย
เมื่อวาน
ใช่
ก่อนปิดร้าน
ใช่
นี่ตีสองกว่าเจ๊อ๊อดมาถึงนี่ตั้งแต่กี่โมงอะตีหนึ่งเหรอ
เมื่อเช้ามาจากนครปฐมก็ตีหนึ่ง
อ๋อนี่มาจากนครปฐม
ใช่
ลงไปแล้ว
น่า น่าจะเผ็ดเผ็ดมาก
แต่เราผัดเยอะนี่ปลาดุกตั้งเท่าไหร่กิโลนะ
สิบห้าจ้ะ
สิบห้า
จ้ะ
อืม พริกแกงเจ้านี้
ได้กลิ่นแล้วนะยังไม่ทัน
พอลงปุ๊บนี่ อยาก <laughs> ตอนนี้กำลังจะมีปัญหาว่าจะจามแล้ว
นี่เปิดไฟไม่ค่อยแรงนะถ้าแรงจามกันจามเลยอะ
ตามสไตล์เจ๊อ๊อดนั่นแหละผัดแล้วไฟเบาๆไปเรื่อย ผัดใจเย็นๆ
ต้องให้พริกแกงสุก
เพิ่มไฟหน่อย <laughs> ในใน YouTube ฮะโดโด้พาเที่ยว
อ๋อ YouTube โดโด้พาเที่ยว
ใน YouTube โดโด้พาเที่ยวจ้ะ <laughs> เพื่อนพ่อค้าแม่ค้ามาถามแล้ว
ใช่
<laughs> สวัสดีครับ อืมหอม เดี๋ยว เอฟ ซี จะถามนะแล้วพริกแกงเจ้าไหนเนี่ยเจ้าข้างหลัง
กิน กิน
<laughs> หลังติด
ใช่ใช่
ชนกับเจ๊อ๊อดเนี่ย
ชนกันเลยอ่ะ
สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็เจ๊อ๊อด
จะจามมะ
อยู่ในตลาดวัดกลาง วัดกลางหรือวัดจันทารามตลาดพลูนะฮะ เป็นตลาดเก่าตลาดริมคลองคลองอะไรนะข้างหลัง
คลองบางหลวงค่ะ
คลองบางหลวง เดินเลยร้านเจ๊อ๊อดไปเนี่ยก็จะเจอคลอง มีร้านกาแฟอร่อยด้วยนะ ร้านกาแฟแบบ
โบราณกาแฟโบราณมากใช่
โบราณ มาหาเจ๊อ๊อดมาซื้อแกงเจ๊อ๊อดแล้วแวะไปนั่งจิบกาแฟ ชิลๆบรรยากาศ สุริยากาแฟใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ชื่อดังนะเขาออก โซเชียลเยอะเลย
เยอะมากลูกค้าเขาเยอะมาก
อืม
ต้องสมัยพ่อเขาแล้วร้านกาแฟนะ
ใช่ครับ นี่เขารุ่นสองรุ่นสามแล้วมั้ง
ใช่ พ่อเขาตอนนี้ก็จะเก้าสิบแล้ว
อ๋อยังอยู่
อยู่อยู่อยู่พ่อยังอยู่
แต่ไปวันนั้นเขาก็เป็นหนุ่มสาวพี่น้อง
พี่กับน้องใช่ใช่
พี่กับน้องเขา ค้าขายกันอยู่
ขายดี
อันนี้อะไรเนี่ย เส้นเหรอ หน่อไม้
<laughs> ไว้แกง
อ๋อเนี่ยเดี๋ยวเขาก็ค่อยๆ เคี่ยวนะ เป็นเจ้าแรกนี่แหละที่เวลาผมมาทำรีวิวแล้วก็เห็นว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ ผัดไฟอ่อนๆ <laughs>
ใส่น้ำตาล
อ่าเริ่มปรุง
อันเนี้ยอันเนี้ยต้องใส่น้ำตาลออกหวานนะผัดไอเนี้ยออกหวาน
ใช่ พริกขิงไง
ใช่ แต่ที่ ที่อื่นจะหวานกว่านี้แต่ที่นี่ก็ไม่ค่อยหวานหรอก
อืม
เพราะเดี๋ยวนี้คนรักษาสุขภาพไม่ค่อยทานหวานเนาะ
อ่า มาถ่ายคลิปเจ๊อ๊อดเนี่ยคือทำไปคุยไปนะ เหมือนมาเหมือนมาเป็นเพื่อนคุยแกนะ
ปกติก็ทำอยู่คนเดียวแหละ พอยังไม่ทันจะเสร็จลูกค้ามาแล้ว
มาแล้ว เดี๋ยวก็จะมี
ใช่
หัวหัวหน้าวินมาถามมามาแอบมาส่องแล้ว ว่าวันนี้ไปดูซิร้านเจ๊อ๊อดทำอะไรมั่ง บรรดาลูกวินก็ให้หัววินมา อ่านี่มาดูเจ๊อ๊อดเขาปรุงอะไรบ้าง ก็ไม่ต้องหวานมากแล้วเนาะยุคนี้
ใช่ พนงพะแนงที่นี่ก็ไม่หวานนะไม่หวานเท่าไหร่
ใช่ผมซื้อไปชิมแล้วงวดที่แล้ว
น้อยอ่ะหวานน้อย นะ
ครูตั๊กชอบ
ใช่บางที่จะหวานกว่านี้
อร่อย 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 ละมุนละไมดีของ เมนูของเจ๊อ๊อดนี่
เผ็ดมาก เผ็ดมาก
เผ็ด <laughs>
เผ็ดมากไปหน่อยขอเติมน้ำตาลแล้วกัน
พริกแกงเจ้านี้แบบสุดยอดเลย
เผ็ดเผ็ด ใส่กระชายกระชาย กระชายซอยสวยมากเลยนะเนี่ยซอยเอง
ซอยเองด้วยเหรอ มีเวลาเนาะ
ก็แบบถ้าซื้อเขานำเขาจะแช่แช่ยาแล้วไม่มีกลิ่นเลย
เออ
ใส่ก็เหมือนไม่ใส่อ่ะ
เออ
แล้วเส้นจะไม่เหมือนกันนะ
โรยกระชายแล้วครับ
ใส่กระชายเยอะหน่อย
อืม
แต่น่าจะเผ็ดมากอันนี้ อืมโอเคแล้ว
<laughs> ได้ที่
น่าจะตักออกหน่อยก่อนดีกว่าเผื่อมัน มันเผ็ด
เอาออกหน่อย
อืม
ผิดถูกยังไงก็เติมได้เนาะ
ใช่ใช่
แต่ถ้าเยอะไปเผ็ดไปแก้ไม่ได้
ถ้าถ้า ใส่ไปเลยไม่ได้เลย ตักไม่ได้แล้วตักไม่ขึ้นแล้ว
สิบสิบหกโล
เบาไฟเลยนะเนี่ย
อืม โอ้โห ปลาดุกตัวใหญ่นะดูแต่ละชิ้นนะ เจ๊อ๊อดใช้ปลาดุกตัวใหญ่
ก็กลางๆอ่ะ
อืม หัวไม่เอา
ไม่เอาเลย หัวหางไม่เอาเลย
หัวหางไม่เอา
อันนี้ก็ยังแลจะเยอะด้วยเห็นไหมนะ
ใช่
ปลาดุกก็ยังกรอบอยู่นะเนี่ย
ใช่ครับ ทอดแล้วทิ้งไว้ให้เย็นมันก็จะกรอบ
ใช่ใช่ใช่
มันกรอบอยู่ตัวปลาดุกเนี่ย
เอาให้เคลือบทุกชิ้นอ่ะ <laughs> ให้พริกแกงเคลือบทุกชิ้นเลยอ่ะ
อืม
พอใส่ใบกะเพรา
กะเพราลง
อืม จะทอดกะเพราก็ทำไมวะมันจะมันทุกอย่างทอดหมดจะมันไปหมดเลย
อืม แต่เจ๊อ๊อดไม่ใช้กะเพราทอด
ใช่ ใส่สดเลย
ใช้สดอย่างนี้ แต่เราขายเร็วอยู่แล้วอ่ะไม่ไม่
ใช่แป๊บเดียว
แป๊บเดียวก็หมดแล้วของเจ๊อ๊อดอ่ะ
แป๊บเดียวหมดเลย แต่เวลาทำนานมากแต่เวลาตักขายแป๊บเดียว
<laughs>
ทำเมนูไอ้เนี่ยกับ ปลาดุกอะทอดผัดกะเพราไปสองสองสองงวดติดก็เลยวันนี้เอาผัดพริกขิงแล้วกันนะ
จ้ะ
อาจารย์จะฉุนไหมเนี่ย กิน
ลมพัดไปทางนู้น <laughs> ตอนแรกๆอ่ะลมพัดไปทางนี้เนี่ยอยากจามเลย ตอนนี้ลมพัดไปทางนู้นแล้วเนี่ยสังเกตควันลอยไปทางนู้น
ใช่
เติมหน่อย
พอเลย
เร่งไฟ อ๋อปิดไฟ ที่ได้ยินเสียงก็เสียงข้างหลัง
ข้างหลังเขานั่นแก๊ส
อ่า
เตาขาหมู
เผาขาหมูอยู่ข้างหลัง ที่เมื่อกี้เมื่อกี้พอดีไงเจ๊อ๊อดเอื้อมมือลงไปปุ๊บแล้วเสียงข้างหลังดังพอดีนึกว่าเร่ง
เสียดิ
ข้างหลังก็เผาขาหมูนะเพื่อนๆ
เราเผาขาหมูเช้าอย่างเงี้ยทุกวันแหละตลาดอะเนาะ ผัดแห้งๆ
อืม แห้งๆเนาะ
แห้งๆ
อืม แห้งๆแล้วก็แบบไม่ไม่ไม่เยิ้ม
อืม
ไม่แฉะไม่ไม่แฉะเยิ้ม
ใช่ เพราะมันทอดแล้วจะไปมันก็ ส่วนมากคนก็จะใช้ใบกะเพราทอดใบมะกรูดทอดมันจะมันเนี่ย
ครับ ที่มาของเสียงนนนนเผาขาหมูอยู่นู่น
<laughs>
เดี๋ยวเพื่อนบอกอะไรเครื่องบินลงเหรอเนี่ยเผาขาหมูฮะ
ตรงนี้ เขาเผาขาหมู
นี่แหละเสียงธรรม
ร้านหมู
เสียงธรรมชาติของตลาด ตอนนี้ลูกค้าก็ยังไม่ค่อยมาเนี่ยเป็นตลาดที่เวลานี้พ่อค้าแม่ค้าก็กำลังเตรียมการ
ใช่
อยู่ข้างๆก็มีเสียงสับหมูอยู่
ส่วนมากก็ทำทำส่งแหละเช้าเช้าอะนะ
จ้ะ โอ้หอม
ได้ทานเนี่ยพอดี
ผัดแบบสไตล์เจ๊อ๊อดนะแบบแห้งๆ เสร็จก็ล้างกระทะเตรียมเมนูถัดไป เออโอเค เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วก็ ใบมะกรูดซอย
ซอย
หอมหวน จะเรียกว่าผัดแบบสูตรโบราณก็ได้นะเนี่ย
<laughs>
เพราะว่าเราไม่ไม่แบบผัดแบบแห้งๆนะ
แต่บางคนบอกไม่เผ็ดก็ไม่อร่อยนะจ๊ะ
เออ สักพักหนึ่งก็ก็ก็ ขายขายแล้วเนี่ยยังยังไม่ตีสี่เลยครับ ตีสามห้าสิบ
หมูตุ๋นเกาเหลา
อืม
เกาเหลาหมูตุ๋น
ครับผม ต้อง พลาดไม่ได้อ่าหนึ่งอย่าง เดี๋ยวไปให้ครูตั๊ก ชิมด้วย ปลาดุก ผัดพริกขิง จะเรียกอะไรผัดพริกขิงหรือผัดเผ็ด
เอา ผัดพริกขิงอ่ะ
ผัดพริกขิง เรียบร้อยครับอันนี้ก็ห้าสิบบาทเนาะ
จ้ะ อะไรจ๊ะ หนึ่งโล
ครับมาถึงบ้านแล้วครับ ปลาดุกกรอบผัดพริกขิงของเจ๊อ๊อดครับ นี่ จะเตรียมให้ครูตั๊ก เผอิญวันนี้ผมพี่โดโด้หยุด แต่ว่าครูตั๊ก ไปสัมมนา แม่ไปอบรม โดบอกแม่ไปอบรม นี่ฮะ ครูตั๊กต้องไปอบรมก็แบ่งไปทานฮะ นี่
เอาแค่นี้นะคะ
นี่ฮะ ของพี่โดกิน หมูตุ๋น เจ๊อ๊อด แต่ว่านี่เดี๋ยวเราจะชิมอันนี้ ครูตั๊กตักไป ใส่ปิ่นโตกลับไปแล้ว ทานกับข้าวเลย อืม ปลาดุกชิ้นใหญ่มาก แล้วก็หอมใบมะกรูดซอยเนี่ย ได้มะกรูดซอยมาเต็มๆเลย อืม อืม อร่อย หอม อืม แล้วข้าวผัดไม่เหมือนใครนะ ก็จะ ไม่เป็นมันย่องนะ อืม ได้ อืม อืม อร่อยอ่ะ อืม อืม ปลาดุกยังกรอบเลย น้ำก็ พริกขิงก็เข้าเนื้อ อืม อร่อยมาก อืม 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 อร่อยครับเพื่อนๆ อืม อืม แล้วก็จะทานข้าวให้อร่อยครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย